หลังอีกวาย
หลัง
เฮ้ยให้ปิดเลยให้ปิดเลยให้ปิดเลย
ไป
เข้ามาเข้ามาเปิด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 มาปืนออกมา
เฮ้ย ไปเดี๋ยวกู
เข้ามาออกมาออกมาออกมา
ออกมาอยู่ข้างล่างไอ้เหี้ย
อยู่ไหนอยู่ไหน
อันไหน
เดี๋ยวปืนให้ปืน
ไปไปขึ้นมาขึ้นมาต่ออยู่ไหนอยู่ไหนมาหากูดิ
มีเวลา ชั้นห้า
มาหาละ หน้ากูเบิด เฮ้ยเบิดกูแตกเบิด
ได้
ดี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 ไว้เล่นดีดีไว้
ดีเออดีอยู่ดีอยู่แม่มาก เราไปหา
กูต่อนะกูต่อตีนะกูต่อตีนะ
แล้วมันอ่ะ
ตีตีมันอยู่ข้างหน้ามันอยู่ข้างหน้า
เดี๋ยวปืน
มาโดดมาโดดมาโดดหมดเลย
ลงมาเลยเหรอ
เหลือแค่เวียซองเวียซองตัวเดียวตายเวียซองตาย
ของใครอ่ะ
สวย แตก
แตก เก็บ
เอ้าคิดที่ไข่วะ เก็บยาหมดเก็บยาแม็กแม็กเก็บไป
โอ้ไม่ได้เก็บแต่
มาแล้วเบิร์ดอีกตัวนึง จะแรกไปเดียวไปเดียว
ยิงหัวตัวหาแรกครบครับ
เฮ้ย
จะแรกเบิร์ดไปเดียว
หัวตัวไปหาแรกครบ
อยู่
เฮ้ยไอตัวนี้ตัวนี้พ่อหลวง
หัวตัวไปหาแรกครบ
ตกตกกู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 ตกลงมาลงมา
เฮ้ยเอากูดูสองหนึ่ง
ยิงดูถูกไหมเลย เฮ้ยกูแตก
พ่อหลวง
เพราะหลวงพ่อนะกูเบิร์ดนะกู
พ่อหลวงตามเอาดิ
เอาตัวเดียวตัวบ้านก่อนนะตัวบ้านเข้ามาเข้ามา
เฮ้ยกูตายฟิวโอ้โห ฟิวโดดดิ
มึงไม่โง่จริงๆเลยว่ะ
โอ้โหคือมึงมันมันให้เอาแต่กูอะฟิวไอ้เหี้ยห่วยแปดเจ็ด
โอ้ไม่ตะปกเลยเฮียเฮ้ยแต่
เออ
เดี๋ยว
แล้วไม่ไปตั้งแต่ต้นอ่ะกูบอกว่าอ่ะกูบอกมึงว่าอะไรอ่ะ
ก็ดีกว่าไปบวกอะถูกปะ
มึงก็ไปช้างอ่ะมึงโง่มึงตามมันทำเหี้ยอะไรอ่ะ
ก็เกือบ
กินพาแล้วแต่นะกูเอง
เดี๋ยวมายิง
กินกูแตกเอง
มา อันนี้แตกไปทำไมได้ฟิวแตกปั๊มยาแล้วแตก
เก็บ
ฟิวมันตัวขาว ทำไมได้ แตกไปคาต้น
เออสวย
เออไก่ได้ปืน
กูได้ไอ้เหี้ย
อี เอ็ม อี ให้มันนานจังก็
มันพันนี่เหี้ย
ห้าเดี๋ยววันที่ยี่ห้าจริงจีจีทารอนดีเอฟเอ็ม
ยิงโคตรแรง
น้องชิมมาคิว
อะไรผม มืดเลยเฮียไม่มาช่วยกันวะ ช่วยกูหน่อยดิ
หกวัน
โอ้โหไอ้เหี้ยพันเตกเลย แต่แต่แต่มันไม่ค่อยเจ็บมันคิดว่าปืนไก่มั้ง มันใส่ไฟฉายอะไอ้มันมองยากมากเลยว่ะโน่ แตก เออ ได้ตัวเก้าสอง ปืนเอ
พิมพ์พิมพ์
กูได้เก้าเอ็ดฮ่าฮ่า
อดีเกทับกันนะดิ
ไอ้ที่นี่อะไร
มีใครให้เจ็ดร้อยห้าสิบไหมล่ะ
เอาคาที่ป่ะ
พี่กลับไป
อุ้ยเชี่ย
เดี๋ยวพี่ดูหลังพี่ดูหลังพี่ดูหลัง
ดัก หลังฟีหลังฟีหลังฟีกูแตกกูแตกพี่คิว
กลับมาละ
คิวกูแตกพี่คิว
เดี๋ยวมือละเอายาละเอาตัวเองละ
กูให้เจ็ดร้อยห้าสิบ
แตกคิว
ไปไป
เอ้ย
เอาเอาดิไอ้หนุ่ม
ตัว ตัว
ตกไอ้สัส
ฮะ
เฮ้ยเหี้ยตีวาโลมาแล้วว่ะ
รู้สึกยิงยิงยิงนั่นมากยิงช้ามากเลย
มาฟาร์มกันเถิด